สู่เวที
น้องต้นข้าวมาแล้วครับมาถึงแล้วนะ
ในเวลา 20 นาฬิกา 2 ทุ่มนะครับที่
รถเข้ามาจอดแล้ว นะบรรยากาศหน้างานตอนนี้
วัดใหม่ห้วยลึกของเราในขณะนี้น้องต้นข้าวเดินทางมาถึงณสถานลานบุญของวัดใหม่ห้วยลึกของเราเรียบร้อยแล้วสวัสดีจ้ะ
นี
นะก็
่
สำหรับในขณะนี้นะครับก็วัดใหม่ห้วยลึกของเราก็ขอให้การต้อนรับทีมงานน้องต้นข้าวสุปริยานะวันนี้นะครับคณะแฟนคลับ
มาถึงแล้วนะ
FC ที่มาแล้วนะก็ติดต่อซื้อบัตรนะครับที่ทางเข้า นะครับทางเข้านะทางเข้า
น้องต้นข้าวมาถึงแล้วนะนี่
นะครับสถานเวทีนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของตำบลสวนป่านมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของตำบลสวนป่านดูแลในการจำหน่ายนะครับจำหน่ายบัตรนะครับอยู่ทางด้านทางเข้ารู้สึกว่าจะเป็นบัตรใบละ80
กำลังจอดข้างเวที
บาทนะแล้วก็ด้านในนะครับก็มีเก้าอี้นะครับเก้าอี้ให้ท่านได้นั่งชมนะนั่งชมก็ทราบว่าเก้าอี้ด้านในก็20 บาทนะครับ
เนี่ยรถตู้มาถึงแล้วเนาะ
ท่านก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้าไปด้านในได้เลยนะเพื่อไปรับชมนะครับน้องต้นข้าวสุปริยาซึ่งขณะนี้น้องต้นข้าวก็เดินทางมาถึงณสถานลานบุญของวัดใหม่ห้วยลึกของเราแล้วนะครับจะให้น้องได้พักผ่อน
รอเตรียมตัวแสดงคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้
ก่อนที่จะขึ้นเวทีนะครับ
นี่ครับตอนนี้
ในวันนี้ก็รู้สึกว่าน้องต้นข้าวสุปริยาจะอยู่จังหวัดนครปฐมทั้งสองงานนะครับงานแรกก็อยู่ที่วัดใหม่ห้วยลึกของเรานะงานที่สองอยู่ที่วัดปรีดารามนะวัดปรีดารามก็
นี่ครับน้องต้นข้าวมาถึงแล้ว
อยู่ห่างจากวัดใหม่ห้วยลึกของเราก็สักประมาณ
เตรียมแสดงค่ำคืนนี้เนาะ
20 กิโลได้นะไม่ไกลไม่ไกลนะสำหรับวัดปรีดารามนะงานประจำปีหลวงพ่อ
สงสัยต้องเอาท้ายเข้าวะเนี่ย
สำริดนะวัดปรีดารามนะครับ ในปีนี้วัดใหม่ห้วยลึกของเรามีโอกาสได้จัดงานร่วมนะเรียกว่างานพร้อมกันนะกับวัดห้วยจระเข้นะวัดห้วยจระเข้ก็พร้อมกับเราวัดปรีดารามก็พร้อมกับเรานะครับนะก็มีโอกาสได้จัดงานตรงกันนะพี่น้องก็อาจจะเดินทางไปหลายๆสถานที่โดยเฉพาะแล้วพ่อค้าแม่ค้าอาจจะแยก
ประจวบชัดเจนขอบคุณครับ
มีการแยกร้านกันไปบ้างนะครับนะหลายๆร้าน
นี่ฮะน้องต้นข้าวมาถึงแล้วกำลังหาที่จอด
นะครับก็มีการแยกกันไปขายตามวัดต่างๆนะเพราะเราจัดตรงกันกับวัดนะหลายๆวัดวัดห้วยจระเข้วัดปรีดารามนะจัดตรงกับเราในวันที่ 14 ถึงวันที่ 18 ของเดือนมกราคมนะครับ นะก็หลายๆท่านนะก็เดินทางกันไปหลายๆสถานที่นะครับในวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับวัดใหม่ห้วยลึกก็ขอเชิญเจริญศรัทธากับคณะศรัทธาสาธุชน
คนมาเยอะไหม นี่ กำลังมานะครับ
ทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญกับวัดใหม่ห้วยลึกของเรานะครับในตอนนี้เมื่อศรัทธาสาธุชนเดินทางมาถึงแล้วก็ขอเชิญเจริญศรัทธากับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมบุญก็ขอเชิญได้เลยนะครับร่วมบุญกันในการบูชาขอพร
นี่น้องข้าวมาถึงแล้ว
องค์หลวงพ่อแดง ศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถ
ผู้คนก็นี่ฮะเริ่มทยอยมา
ของวัดใหม่ห้วยลึกท่านก็นำปัจจัยของท่านหย่อนลงไปในตู้นะแล้วก็รับดอกไม้ธูปเทียนทองคนละหนึ่งชุด
หน้าเวทีคอนเสิร์ตนะฮะนี่ ผู้คนก็เริ่มทยอยมา
นะครับเมื่อท่านรับแล้วนะท่านก็นำไปจุดธูปจุดเทียนที่ด้านหน้าพระอุโบสถนะแล้วก็ทำการบูชาขอพรองค์หลวงพ่อแดงได้ที่ด้านหน้าพระอุโบสถนะครับแล้วก็ทำการบูชาขอพรแล้วก็ปักธูปปักเทียนที่กระถางด้านหน้าพระอุโบสถได้เลยนะปักธูปปักเทียนที่กระถางด้านหน้าพระอุโบสถแล้วก็นำดอกไม้นะครับพร้อมด้วยแผ่นทองขึ้นไปด้านบนใบโพเงินใบโพทองโพจำลองโพสมมุติ
เอาเก็บภาพก่อนงานแสดงเนาะ
นะ ใบ20เก่าๆเหน็บไว้ที่ใบโพสักนิดนึงเป็นการบูชาพระคุณของพ่อบูชาพระคุณของแม่นะบูชาแล้วก็
ที่ วัด ใหม่ห้วยลึกนะครับ นครปฐมค่ำคืนนี้
เอาใบโพเงินโพทองขึ้นไปด้านบนหน้าพระอุโบสถก็จะมีต้นศรีมหาโพธิ์ที่มีใบโพธิ์ติดอยู่ นะท่านก็นำใบโพธิ์ของท่าน
น้องต้นข้าวก็มาถึงหน้างานแล้วเตรียมทำการแสดงค่ำคืนนี้
ติดนะที่ต้นศรีมหาโพธิ์ได้เลยนะครับแล้วก็เชิญท่านเข้าไปด้านในพระอุโบสถถือดอกไม้แผ่นทองเข้าไปด้านในนะบูชาองค์หลวงพ่อแดงด้านในนะแล้วก็ปิดทองขอพรองค์หลวงพ่อแดงที่ด้านในได้เลย นะครับเมื่อท่านเข้าไปด้านในปิดทองขอพรแล้วออกมาด้านนอกนะฮะมีสถานลานบุญอีกหลายๆสถานที่นะครับทำบุญโลงศพบริจาคหีบศพให้กับศพไร้ญาตินะก็ทำบุญโลงศพก็ปัจจัยหย่อนลงไปในตู้แล้วก็เขียนชื่อ
คนมากำลังทยอยมาครับแต่ทราบข่าวว่าโต๊ะอี้จองเต็มหมดแล้วนะ
เขียนนามสกุลวันเดือนปีเกิดของท่านที่แผ่นกระดาษ
1,500 ตัวจองล่วงหน้าแล้ว
อธิษฐานหย่อนลงที่หีบศพนะก็ชื่อของท่านก็จะส่งตรงไปที่ธนาคารบุญนะครับแล้วก็ท่านที่จะร่วมบุญในการติดผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่ามหากุศล นะผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่ามหากุศลทำบุญ 20บาทรับวัตถุมงคลสายข้อมือนะทำบุญ20 บาทรับวัตถุมงคลสายข้อมือ
น่าจะจอดอย่างนี้มั้งคิดว่า น้องก็จะร้องเพลงลงจากรถตู้ขึ้นเวทีเลยนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ทำบุญ100บาท รับวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหรือว่าท่านจะเลือกเป็นต่อเงินต่อทองนี่นะเราก็มีนะพญาเต่าเรือนแล้วก็ต่อเงินต่อทองให้ท่านได้เลือกกันนะสำหรับ
ก็เป็นบรรยากาศการแสดงคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้นะครับที่วัดห้วยใหม่เนาะ
การทำบุญพระป่าลอยฟ้า 100 บาท นะครับแล้วก็มีนะต่อเงินต่อทองหรือว่าพญาเต่าเรือนให้กับสาธุชนได้เลือก
วัดใหม่ห้วยลึก นครปฐม
นะครับหรือว่าท่านอาจอยากได้ทั้งสองอย่างเลยทำบุญ200บาทนะทำบุญ200บาทรับทั้งพญาเต่าเรือนแล้วก็ต่อเงินต่อทองเลย
เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมานาสตอรี่ครับไลฟ์สดหน้าเวทีทุกคนได้ชมกันค่ำคืนนี้
อยากได้ทั้งสองอย่าง ทำบุญพระป่าลอยฟ้า200บาทรับไปเลยนะครับ นะร่วมบุญกันครับร่วมบุญกันนะในตอนนี้เชิญเจริญศรัทธากับคณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับเวลาในขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลาโดยประมาณครับ 19 นาฬิกานะเอาสำหรับพิธีสวดนพเคราะห์
น้องต้นข้าวเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ
ในขณะนี้พิธีสวดนพเคราะห์ก็เริ่ม นะครับเวลา 19 นาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์เริ่มแล้วนะครับสำหรับศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าพิธีสวดนพเคราะห์เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสวดมนต์เสมามีเสริมราศี
ก็ เนี่ยเป็นบรรยากาศหน้าเวทีฮะตอนนี้
นะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับที่
เป็นบรรยากาศหน้าเวที
ในพิธีสวดนพเคราะห์
ผู้คนก็เดิน
นะครับในตอนนี้ก็พิธีสวดนพเคราะห์ก็เริ่มพิธีแล้วนะครับเริ่มพิธีแล้วตามเวลา
เออ
19 นาฬิกาในรอบแรกนะครับส่วนในรอบที่ 2ก็จะเริ่มในเวลา
สวัสดีครับผม เอ้าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
20 นาฬิกา
เอายัง
เรียบร้อยแล้วฮะเรียบร้อยแล้ว
30 นาทีหรือว่า1 ทุ่มครึ่ง
วันนี้ไปสองเวทีไหม
สำหรับพิธีในการสวดนพ
ไปไปไป
โอเค
เคราะห์นะครับ
ไปป่ะ
ไป
ก็ในตอนนี้ขอเชิญครับศรัทธาสาธุชนที่มาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งสายหลัก
สายหลักเหรอ
เราวิ่งสายหลักเลยมา
นะศรัทธาสาธุชนที่มาแล้วนะครับ
สายหลักใกล้กว่าเหรอ
ง่ายฝ่าไปวิ่งมันล้ออย่าหลง
ก็ขอเชิญทุกท่าน ได้ร่วมบูชาขอพร
มัน ทาง
มืดมันมืดมันมืด
กันได้เลยนะเอ้าอนุโมทนากับผ้าป่า
มันมืด อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเข้านครปฐมมันขึ้นสะพานวงแหวนเกี้ยวเขียนว่าบ้านแพ้ววิ่งตรงเลย
นะผ้าป่ามหากุศล นะแอบชุดผ้าป่าของคุณแม่น้อย
อ๋อโอเค
วิ่งง่ายฝ่า
ดาขาว
ง่ายกว่านะ
เดี๋ยวผมก็วิ่ง
ถ้า
นะขอ
ทางนี้
อ๋อถ้าไปทางนี้มันเปลี่ยว
อนุโมทนากับผ้าป่าของ
มันเปลี่ยวมันเปลี่ยวแล้วมัน
คุณแม่น้อยดา
ทางมันแคบ
เป็นสวน
ขาวอาจารย์ธน
มันเป็นสวน
มันแคบ
พล
อ๋อโอเค
อาจารย์ประนอมเพิ่มพูน
ผมจับ GPS ก็อย่างนั้นแหละเขาบอกให้ไปทางนั้นแหละ
นะชาวเราขวัญ
เราดู GPS เราถ้ามันทางคดเคี้ยวอ่ะมัน
นี่โอ้มาจากเราขวัญนะนี่
ไปยาก
มาจากเราขวัญ
เนาะ
ถ้าคนไม่เคยมันไม่เคย
อุทิศ แด่คุณพ่อถนอมดาขาว
ได้ครับพี่ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเก็บภาพ
นะทำบุญ
สบายดีสบาย
นี่
ผ้าป่า
ดี
สบายดีครับพี่
จำนวนเงิน
<laughs> ฮะพี่อลง
2,460 บาทขอประกาศอนุโมทนานะครอบครัวของคุณแม่น้อยดาขาวอาจารย์ธนพลอาจารย์ประนอมเพิ่มพูนชาวเราขวัญ
นะนี่ อ้าวก็พี่อลงบอกว่าให้ไปทางหลักนะ ให้ไปทางหลักนะฮะ ทางหลักจะโอเคกว่าพี่เขาบอก
อุทิศแด่คุณพ่อถนอม
แต่ถ้าไป
ดาขาวขอประกาศอนุโมทนาเป็นจำนวนเงิน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ฮะ
2,460 บาทขอประกาศอนุโมทนาเจ้าค่ะนะนี่ก็ร่วมกับผ้าป่า
นี่ฮะ เอาทางหลักจะดีกว่านะครับ
นะเป็นชุดผ้าป่านะครับที่ได้รับ
ทางหลักจะดีกว่าพี่เขาบอก เอาหน้าเวทีผู้คนก็เริ่มทยอยมา
นะจากวัดไปประกาศอนุโมทนาให้กับสถานสาธุชนได้ร่วมบุญ
น้องต้นข้าวก็เดินทางมาถึงแล้ว
นะครับในการติดผ้าป่าร่วมบุญกับทางวัดในงานปิดทององค์หลวงพ่อแดงประจำปี
นี่
2569 นะและสถานลานบุญของวัดใหม่ห้วยลึกตามที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระประหลัด